อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน <laughs> วันนี้ครูมาพร้อมกับลินิน เอาลินิน เอาลินินมาสอนนักเรียนป .สี่ เนาะ อันนี้ป .สี่ นะคะ ก็จะมีลินินเนาะ อ่า อ่ะดูดูอ่ะไปไปไปลินินไป ไม่โชว์เหรอ ไม่โชว์พี่ๆเขาเหรอ โชว์พี่ๆเขาไหม หืม ลินิน อ่ะไปลินินไปกินข้าว โอเค <laughs> มาเจอแมวครูซะก่อน อ่ะ มา เราก็มาอยู่ใน สวัสดีค่ะ นักเรียน สวัสดีครั้งที่สองนะคะ วันนี้ก็ครูก็ติดหมวก อ่ะ มันสวย ใส่แล้วรู้สึกแบบหัวนี่ไง ใส่แล้วหัวไม่โล่ง หรือจะถอดดี อะ ถอดไหม ถอดก็ได้ ใส่ก็ได้ แต่ ใส่ดีกว่า อ่ะ โอเค ถ้าใครอยากให้ครูถอดก็บอกครูนะ <laughs> ถ้าใครรำคาญแทนครู อ่ะ มา เรามาท้าสมอง ประลองปัญญาดูสิ ว่าป .สี่ จะเป็นอย่างไร อ่ะ มา ข้อใด นี่ไง มาถึงก็ข้อใดเลย อ้าว ข้อใด เป็นตราสัญลักษณ์ของสคบ อะไรเนาะสคบ เอ้า อะไรกัน <laughs> ทำไมหมดเวลาไวจังอ่ะ เอาใหม่ได้ไหม สมมุติว่าเราเรายังไม่คิดนะ อ่ะ เอาใหม่ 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 อุ้ยดูดิ หมดเวลาแล้วอะ แล้วมันก็เฉลยแล้ว สรุปก็คืออันนี้แหละเนาะนักเรียน โถเอ้ย สื่อ ดี แอล ที วี อ่ะไป หมดเวลาแล้วอะ ดูดิ ข้อใดไม่ใช่สิทธิ์ของผู้บริโภคก็คือข้อสิทธิ์ที่จะได้รับของแถมนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปก็คือเมื่อถูกละเมิดสิทธิ์ใช่ไหมที่เราเรียนไปเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อชั่วโมงที่แล้ว อันนี้ก็เจอกันอีกเป็นครั้งที่สามแล้วทีนี้ นั่นแหละก็คือสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเราสามารถไปร้องเรียนได้ใช่ไหม อ่าแล้วก็ผลของการปฏิบัติตนตามสิทธิผู้บริโภค ก็คือใช้สินค้าได้อย่างปลอดภัย ปลอดภัยนั่นเองนะคะนักเรียน เป็นไงเมื่อวานเรียนไปแล้วเป็นไงบ้างฮะเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมคะนักเรียน เข้าใจที่ครูสอนไปไหมแล้วก็ถ้ายังทำงานไม่เสร็จก็ไม่ต้องรีบนะครูไม่ได้บังคับ แต่ว่านักเรียนก็พยายามทำให้มันไวแค่นั้นเองทำให้มันไวจะได้ตามทัน เพราะว่าอ่าตารางเรียนที่ครูสอนเนี่ยครูก็สอนตามตารางเรียนที่นักเรียนเรียนที่โรงเรียนเนาะถ้าเกิดนักเรียนได้เรียนของครูกุ้ง หรือว่าคุณครูกุ้งสอนหรือคุณครูสมพรให้ใบงานนักเรียนก็บอกครูด้วยนะ อ่ะไปต่อค่ะ ก็คือเราจะเรียนเรื่องเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการนั่นเองนะนักเรียน เพื่ออะไร เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของเรานะคะ ต่อไปเครื่องหมายรับรองคุณภาพและสินค้าบริการคืออะไร นี่ไง เครื่องหมาย อันนี้ก็เป็นเครื่องหมาย นี่ก็เครื่องหมาย นี่ก็เครื่องหมาย แต่เครื่องหมายรับรองสินค้าและบริการอ่ะ มันเป็นยังไง คือ เพราะเหตุใดหน่วยงานของรัฐจัดให้มีเครื่องหมายรับรองคุณภาพในสินค้าและบริการ เพราะอะไรล่ะ ทำไมต้องมี ไปดูกันสิคะ นี่ไงนักเรียน สินค้า ต้องมีเครื่องหมายรับรองคุณภาพสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เครื่องหมายรับรองคุณภาพสำนักงานมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือมอกนั่นเองนะนักเรียน นี่ไงเป็นเครื่องหมายแบบนี้เลย อู้อะไรมัน อะไรมันกัด อะไรมันกัดหน้าครู อ่ะ ทีนี้ นี่ไงคะ นี่แหละคือเครื่องหมาย เครื่องหมายที่ เช่น เครื่องหมายมอก สมอ คือเครื่องหมายที่เราจะเห็นตามอะไร ตามสิ่งที่เป็นพวกอุตสาหกรรมใหญ่ๆ ที่มันผลิตมาจากอุตสาหกรรม ถ้าอุตสาหกรรมเล็กๆ แบบโรงงานผลิตในชุมชนเขาจะไม่ค่อยมีนะคะนักเรียน ต่อไปก็คือเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการอื่นๆ ก็คืออย่างไร เครื่องหมายฮาลาล เครื่องหมายประหยัดไฟ เครื่องหมายอย.นี่นะคะ สามอย่างนี้ก็จะเห็นบ่อยในพวกอาหารเนาะ แล้วก็สิ่งที่เราบริโภคก็คือการใช้นั่นเอง บริโภคที่ไม่ได้กินนะนักเรียนบริโภคที่ใช้นะคะ อย่างงงนะ ไปต่อ อ่ะ เครื่องหมายรับรองคุณภาพ สำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม สมอ คืออะไร นี่จำเครื่องหมายไว้ มอกทั่วไป เขาเรียกมอกทั่วไป นี่คือเครื่องหมายมอกทั่วไป เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทั่วไปนั่นเอง ผู้ผลิตสามารถยื่นขอการรับรองด้วยความสมัครใจเพื่อพัฒนาคุณภาพผลิตภัณฑ์ให้เป็นไปตามเกณฑ์กำหนดมาตรฐานนั่นเอง นักเรียนไม่ทันครูฟังไม่ทันนักเรียนก็อ่านด้วยนะคะ อ่านไปด้วย แต่ถ้านักเรียนอยากจะฟังอย่างเดียวอ่ะ รู้สึกฟังแล้วจำได้นักเรียนก็ฟัง ฟังอย่างเดียวก็ได้ ครูไม่ว่านะคะ อ่ะไปต่อ สินค้าที่แสดงเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไป มอกก็จะอยู่ในไหนบ้าง ก็จะอยู่ในดินสอ ขวดน้ำ มาอีกแล้วลินิน ลินินมาอีกแล้วนักเรียน วันนี้มันมากวนดูสิ มันมากวนครูบ่อยมากเลย อ่ะ ก็ดูไป ครูก็จะ ครูก็จะพูดไป บอกว่าสินค้าเครื่องหมายมาตรฐานทั่วไปนะคะ ก็คืออยู่ในไหน อยู่ในดินสอ อยู่ในหมวก อยู่ในขวดน้ำที่เป็นขวดพลาสติกนะนักเรียน แล้วก็อยู่ในลูกบอลบาสเกตบอลที่ผลิตจากพลาสติก หมวกก็คือหมวกกันน็อกนั่นเอง อ่ะ ไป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  อย่ากวนเบซี่ เบสสอนอยู่ อ่ะทีนี้เราก็ไปดูต่อนะคะ นักเรียน เครื่องหมายรับรองคุณภาพสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม เครื่องหมายที่สองก็คือ มอกแบบบังคับสีแดง เห็นไหมว่ามันสำคัญ การบังคับมันก็เลยมีอะไร มีวงกลมด้านนอกสีแดง แล้วเป็นเครื่องหมายสีแดงที่ชัดเจนเพื่อเป็นการบังคับนั่นเองนะคะ คือใช้ในการบังคับ ให้ผู้ผลิตต้องทำตามมาตรฐานและต้องแสดงเครื่องหมายผลิตภัณฑ์เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคนั่นเอง อ่ะ นี่ไง มันก็จะอยู่ในไหน ในแอร์ ว่าแอร์เนี้ยมันปลอดภัยใช้แล้ว มันทำไม มันเย็น <laughs> ที่จริง ที่จริงแอร์มันก็ต้องเย็นเนาะ มีแอร์ที่ไหนที่ไม่เย็น อันนี้ก็คือใช้แล้วมันเย็นเลย ที่จริงมันก็ไม่ ไม่สมควรที่จะมาพูดนะครูเนี่ยนะ คือเอามาเพื่ออะไร เพื่อว่าจะได้รู้ว่าพลาสติกที่เอามาเนี่ยมันไม่มี พิษ ไม่มีสารพิษที่ก่อให้เกิดมะเร็ง เวลามันปล่อยอากาศออกมา ปล่อยความเย็นออกมา มันก็พลาสติกเนี่ยมันต้องทนทาน สามารถมีอายุการใช้งานนาน อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เครื่องมืออะไร เครื่องมือช่าง เธอซื้อค้อนมา จะตีตะปู แต่ทำไมหัวค้อนหลุดปิ้วไปใส่หัวเพื่อน อย่างเงี้ยได้ไหม ก็ไม่ได้ ถ้าอย่างเช่นน้ำเหนือหญิงกับข้าวฟ่างนั่งข้างกัน แล้วใครนั่งข้างหน้า คำแรง คำแรงจะเอาตะปูมาตอกยกขึ้น ปึ้งไปโดนหัวข้าวฟ่าง พอดีข้าวฟ่างเข้าโรงพยาบาล เนี่ยแหละคืออะไร มันไม่ได้มาตรฐานนะคะ นักเรียน ต่อไปก็คือตุ๊กตา มันต้องสำหรับเด็กเนาะ ทีเนี้ยของเล่นพวกเนี้ย ถ้ามันไม่ปลอดภัย มีสารพิษ ก็ไม่สมควรที่จะเอามาขายให้เด็ก เพราะเด็กมันชอบอะไร อม ชอบ ดูชอบจับ แล้วก็มาโดนหน้าโดนตาโดนมือ ถ้าบางคนแพ้สารเคมีในพลาสติกก็จะเป็นผื่นก็ได้นะ อย่างเงี้ย บางคนก็เผลอกินสีหลุดลอกเข้าไปนี่ก็อันตรายนะคะ แล้วก็กล่องนม กล่องนมก็เหมือนกัน ถ้ามีสารพิษ ถ้ามันไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ปลอดภัย สารมันก็จะไปละลายอยู่ในนม อยู่ในเครื่องดื่มให้เรากินเข้าไป กินเข้าไปก็มี เขาเรียกอะไร มีสารพิษเข้าสู่ร่างกายสุดท้ายแล้วก็เป็นโรคภัยตามมานะคะ ไปต่อ ไปต่อ ครูที่ตาครูลอกแรกอะเพราะอะไร ครูมองแมว <laughs> ครูมองหาลินิน ลินินมัน มันเดินวนครูตอนเนี้ย อ่ะ ต่อไปนะคะ ก็คือ มผช คือผลิตภัณฑ์ชุมชน นักเรียนเห็นไหมที่เป็นรูป มือไขว้มือจับยังไงอะ จับอย่างนี้ เออ จับอย่างนี้แล้วก็จับกันไปสี่เหลี่ยม เหมือนที่เวลานักเรียนทำไม นักเรียนให้เพื่อนนั่งนั่นแหละ เขาจับไขว้กันอย่างนั้นแหละ คือ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้การรับรองผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดยชุมชน เพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพก็คือ โอ ท็อป นั่นเองนะคะ เพื่อทำไม เพื่อให้ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนเนี่ยมันตามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยมีระดับคุณภาพที่น่าเชื่อถือได้ มีอะไรบ้าง เอ้า มีอะไรล่ะ โอ้โห ไม่มีภาพให้ครูเลย ก็มีอะไรล่ะ ก็มีอะไร มีกระเป๋า มีน้ำพริก น้ำพริกก็ต้องปลอดภัยเนาะ อะไรอีกอะ อ่า มะม่วงกวน ผลไม้กวน อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์เสื้อ เสื้อทอ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนะคะ ไปต่อ นี่ไง เครื่องหมายบริการอื่นๆ นะ เป็นเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการอื่นๆ ก็คืออะไร ก็คือเครื่องหมายฮาลาลนั่นเองนะคะ เครื่องหมายฮาลาลเนี่ย เขาเรียกว่าจะแสดงกับผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารของมุสลิม มุสลิม อิสลาม ที่เขาไม่ทานเนื้อสัตว์เนื้อใหญ่ๆ เขาจะไม่ทานหมู เขาจะไม่ทานวัว เนื้อสัตว์ใหญ่ๆเนี่ย เขาก็เลยต้องมีตาฮาลาลเพื่อเป็นภาษาอาหรับประทับอยู่ ผู้ออกตาฮาลาลในประเทศไทยเนี่ย คือคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั่นเองนะคะ รู้จักไหม เคยเห็นนักเรียน เคยเห็นนักเรียนรู้จักอิสลามไหม ก็คือคนที่ทำไม คนที่มีผ้าโพกที่นับถือศาสนาอิสลามที่เคร่งในศาสนาหน่อย ก็จะไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานถั่ว ไม่นมที่เป็นนมจากนมวัวอย่างเงี้ย ก็จะไม่ทาน จะทานแต่ที่มันเกิดมากับพืชเท่านั้นเองนะคะ นักเรียน เพราะว่าเขาถือศีลของเขาอะเนาะ ที่จริงศาสนาพุทธเราก็ ก็น่าจะไอ้นี่นะ น่าจะไม่ทานสัตว์ใหญ่มั้งเนาะ ครูสงสาร ครูก็เลิกทานเนื้อวัวแล้วนักเรียน เลิกทานนาน เลิกทานมา สามปี สามปีแล้ว เพราะว่าครูเห็น ครูเห็นไม่ได้เห็นมันโดนเชือดหรอก แต่แบบเห็นลูกวัวนั่นแหละที่มันตาย แล้วคนก็ไป ไป ไปแล่เนื้อมันอะ แล้วก็ครูสงสารมันอะนักเรียน ครูก็เลยไม่อยาก ไม่อยากกิน พอกินแล้วครูนึกถึงมันเนาะ มา มา มากลับเข้ามา เดี๋ยวจะซี เป็นซีรีส์เศร้าหนังสั้นนะ <laughs> เอามาต่อ เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าบริการอื่นต่อนะ ก็คืออะไร เครื่องหมายฉลากไฟประหยัดไฟเบอร์ห้า นี่ไง ในพัดลม ตู้เย็น ตู้เย็นมี แอร์มี พัดลมมี เนี่ยแหละ เนี่ยแหละ คือสิ่งที่เมื่อใช้แล้วเนี่ย เขาแสดงอะไร เพื่อให้ได้ใช้เครื่องไฟฟ้าที่ช่วยประหยัดไฟ ค่าใช้จ่ายและมีประสิทธิภาพดี ผู้ออกฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า คือกระทรวงพลังงานนั่นเองนะคะ เพราะว่าอะไร เช่น ถ้าเราเจอเนี่ยฉลากเนี่ยเราก็รู้ว่า อ๋อ เราก็ใช้ได้ เพราะว่าเขา เขาเรียกอะไรอะ เวลาเขาออกแบบมา เขาก็จะผ่านกระบวนการตรวจสอบ กระบวนการทดสอบว่าไฟเนี่ย ว่าตู้เย็นเนี่ยมันกินไฟแต่ละเดือนมันกินไปกี่วัตต์อย่างเงี้ยนะ แอร์กี่วัตต์ พัดลมกี่วัตต์ แล้วจะทำยังไงให้มันกินได้น้อย เขาก็ออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าเรียนเจอนี้ก็คือว่าเยี่ยมนะคะ ใช้ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ มันกลับมาอันไหนอีกอ่ะ เอ๊ะ มันกลับมาอันเก่านักเรียนเหรอ มันกลับมาอันเก่า เงี้ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กลับมาอันเก่า นี่ ออกหน่อย ออกเจอพี่ๆเขาหน่อย อ่ะ ไปต่อทีนี้ ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปทีนี้ไปไหน ก็ไป มองแมว นักเรียนสงสัยใช่ไหม ทำไมแมวดำ ลินินเนี่ย โดนทิ้ง โดนมีคนเอามาปล่อย แล้วก็ตัวแค่นี้นักเรียนไม่โตเลย ตัวนิดเดียว ไม่โตขึ้น เนี่ย ปีนึงแล้ว น้องก็ไม่โต ก็ชื่อลินิน ครูก็จะชอบอยู่กับครู ทีเนี้ยวันเนี้ยครูอยู่ที่บ้าน ครูก็เลยสอนอยู่ที่บ้าน ทีเนี้ยเขาก็เลยนั่นแหละ ชอบที่จะมาอยู่กับครู คือนักเรียนไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวแมวสีดำนะนักเรียน เขาขี้อ้อนเขาน่ารัก ถ้านักเรียนได้เรียนนักเรียนจะรู้สึกรักเขานั่นแหละ อ่ะต่อในเรื่องของเราแมวก็ปล่อยไป ทีนี้ เครื่องหมายที่ใช้กำกับก็คือ อย กำกับอะไรล่ะ ก็กำกับพวกอะไร อาหารและยา เออ ว่าปลอดภัยไหมในการใช้นั่นเองนะคะ นักเรียน เช่น เราจะกินยา แต่เราไม่มีเครื่องหมายอะไร ไม่มีเครื่องหมาย อย แล้วทำไมอ่ะ ไม่มี เราจะมั่นใจได้ไง ว่ามันปลอดภัย กินเข้าไปแล้วมันจะ เอ่ย น้ำลายฟูมปากตายหรือเปล่า เป็นยาพิษหรือเปล่า หรืออาหารนั้นๆ อาหารที่เราเนี่ยกิน เช่น มาม่า ปลากระป๋อง อะไรที่มันเป็นอาหารแห้งเนี่ย นักเรียนต้องดูนะ ว่าไปไปไปว่ามันมี อย หรือเปล่า ถ้าไม่มีเนี่ย ทานเข้าไปมันก็ไม่มีประโยชน์ แล้วก็มันก็อาจได้ได้โทษมากกว่าประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆนะ เนี่ย ไอ้สาม สามเหลี่ยมคว่ำแล้วมีขีดตรงนี้ นักเรียนต้องดูดีๆนะคะ เอาไปต่อค่ะ อ่ะ ทีนี้ประโยชน์ของเครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการคืออะไร คืออะไรล่ะ นี่ไง มา เรามาดู เครื่องหมายที่พบ อ่ะ ช่วยกันตอบนะคะ หนึ่ง พัดลม เราสามารถจะเจออะไรในพัดลม ติ๊กตอก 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 อ่า นี่ไง อุ้ย ทำไมไม่ยอมตอบครู เราต้องเจอหนึ่งอะคืออะไร นี่เลย ข้อนี้เลย ฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้า แน่นอน ในพัดลมเนี่ยเราต้องเจอ ต่อไปกล่องนม มาดูกล่องนม กล่องนมเราต้องเจอ อย ใช่ไหมว่ากินแล้วปลอดภัย แล้วก็ต้องมีเครื่องหมายฮาลาลด้วย เพราะว่าถ้าอิสลามกินได้เราก็จะพบ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเจออยู่สองนี้นะคะ เพราะว่าฉลากไฟประหยัดเบอร์ห้าจะมาติดที่กล่องนมไม่ได้นะคะ อ่ะไป สามนี่ไง ปลั๊กไฟเจออะไร ไม่มี ไม่พบเครื่องหมาย เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าปลั๊กไฟ นักเรียนเห็นปลั๊กไฟที่เสียบไหม ปลั๊กไฟที่เสียบตามบ้านเราอ่ะ มันไม่มีเครื่องหมายมาติดให้นะคะ นักเรียน เสียบปุ๊บ แต่ถ้าเป็นตัวปลั๊กพ่วง ปลั๊กสามตาเนี่ย มีเครื่องหมายนะ ซอสหอยนางรม ลองไปดูในครัวที่บ้านตัวเองก็ได้นะ เออ มา ซอสหอยนางรมมีอะไรออย เครื่องหมายอาลาน ฮาลาลแน่นอน ลองไปดูว่ามันมีไหม มันเป็นเหมือนที่เราเรียนหรือเปล่า อันทีนี้เรามาดูงานใบงานของเรานะคะ นี่ ใบงานของเราก็จะนี่เลย ครูจะไม่แนบให้นักเรียนนะ ครูจะให้นักเรียนเนี่ย stop กดอยู่ stop แล้วก็เขียนตามเอานะ ทีนี้มีอยู่สามข้อ อันนี้มันเป็นงานกลุ่ม แต่ว่าครูให้ทำงานเดี่ยว ทำลงสมุดนะคะ ป สี่ อ่ะ หนึ่ง เครื่องหมายอะไร ความหมายของเครื่องหมายคืออะไร รายการสินค้าที่มีเครื่องหมายนี้มักจะเป็นอะไร นักเรียนก็อะไร ไปดูความหมายย้อนกลับไปดู เสร็จแล้วก็ไปดูซิว่ามันส่วนมากมันอยู่ในอะไร มันอยู่ในไหนเนาะ ครูสอนนักเรียนผ่านมาแล้วนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูนะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้เนี่ย โอ้โห แค่เห็นวงกลมรู้เลยว่ามันต้องเป็นสีอะไรขึ้นมา สีแบบสีแจ๊ดๆเลย รู้เลยว่ามันต้องเป็นข้ออะไร จุดๆๆ ครูไม่บอกให้นักเรียนไปย้อนดูนะคะ ถ้าคนที่จำได้ก็จะตอบได้เลยว่า อ๋อ มันคือ เอ้ย ครูไม่เผลอ ครูไม่เผลอรอบนี้ อ่ะ ไปต่อค่ะ อุ๊ย อันนี้เพิ่งเรียนมา นักเรียนก็ทำมานะ สามข้อ เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ ส่งเข้าไปถ่ายรูป ส่งเข้าไปในอัลบั้มงานตัวเองนะคะ ก็คือนักเรียนส่งเข้าไป เดี๋ยวครูจะเข้าไปดูนะ ซึ่งมันก็เยอะ มันก็หลายคน ครูก็จะเข้าไปดูว่านักเรียนส่งงานครบไหมในครั้งที่ครูสอนนะคะ อ่า จบแล้ว สำหรับวันนี้นะ สำหรับวันนี้นะ ครูจะเบียร์ ครูเบียร์จะรีบไปไหน ครูเบียร์ก็จะรีบไปสอนพี่ๆต่อ เพราะฉะนั้น ครูไม่รู้ว่า เอ่อ นั่นแหละเหมือนเดิม ใครที่ยังไม่เข้ามานักเรียนไปชวนเพื่อนด้วยนะ เพราะว่าครูอยากให้มาเรียน มันจะเสียเวลา เพราะว่านักเรียนอะไรเห็นข่าวไหมที่บอกว่าอาจจะต้องเรียนออนไลน์ทั้งเทอม เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่เรียนเลย นักเรียนจบนะ จบ จบเลย จบแน่นอนก็คือ ความรู้ไม่ทันเขาแน่นอนนะ อ่ะ สำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ครูก็ขอลานักเรียนไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันชั่วโมงหน้านะคะ ก็คือวันจันทร์นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจทำงานครูด้วย ส่งงานครูด้วย โอเค